Won't stop because we don't know how. Now's our time to be stronger.
เนี่ยใครจะไปนึกจากไม่มีอะไรเลย อีก 5-6 เดือนเนี่ยยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะรางวัลที่หนึ่งหลายๆใบยังไม่เท่าอ่ะถูกไหมแต่เราก็มีอาชีพแต่นั้นมาเราก็มาเจอซัดดัมอีกนะเราก็จับที่ขายที่กันโดนก็ยึดหมดเหมือนกันขายไม่ได้ ตอนหลังเราก็มาทำรีสอร์ทปี 40 เนี่ยเราก็เจออีกภาวะ แย่เลย 40 มาถึงปี 46 แต่เที่ยวนี้แย่มันยังมีที่ดิน อยู่ในมืออยู่สัก 300-400 ไร่อยู่แต่ไม่มีเงินสด ตอนหลังเนี่ยลูกชายคนโตก็ไปเรียนสิงคโปร์คนเล็กฮอนเนี่ยเขากำลังสอบจะไปเรียนออสเตรเลีย ก็เราจะทำยังไงเงินไม่มีเราก็บอกกับลูกเมียก็บอกว่าจะให้ไปเรียนได้ไง ออสเตรเลียมันเดือนนึงหลายตังค์แล้วก็ฮุกก็เรียนที่สิงคโปร์แล้วแฮกก็เรียนที่พระจอมเกล้ามันค่าใช้จ่ายเดือนนึงประมาณ 3-4 แสนน่ะเราบอกเฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอก มีที่แปลงไหนก็ขายไปเรียน เสร็จปุ๊บวันก่อนที่จะมาเป็นอยู่สบายเนี่ยเมื่อปี 46 แฮกเขาปิดเทอมพอดีอึดอัดอ่ะมันไม่มีละมันเงินที่ ในหน้าที่เธออะไรเนี่ยตั้งแต่ปี 33 34 35 36 40 4อะไรเนี่ยเงินสดมันจะหมดละเหลือล้านสุดท้ายเนี่ย ก็แฮกมาก็เลยบอกแฮกขึ้นรถกับป๋าวันนี้ตอนเช้าเนี่ยไอ้ที่ผัดผ่อนผัดเดี๋ยวจะทำนู่นเดี๋ยวจะทำนี้เดี๋ยวจะไม่ทำสักทีวันนี้ต้องหาอาชีพละไม่จะละเพราะเงินจะหมดแล้วเนี่ยล้านสุดท้ายแล้วนี่ วันนั้นผมจำแม่นเลยวันที่20 23 24อะไรนี่แหละเดือนพฤษภา 2546ไปแต่เช้าออกไปจากบ้านเลยไปกับแฮกสองคนก็ไปดูแถวหน้าเขตเขาขึ้นป้ายขาย เขาบอกขายด่วนเขาทำไอ้ทาวน์เฮาส์อ่ะมันล้างๆนี่แล้วมันมีแต่โครง4 ล้านบาทแล้วเอ๊ะมันเข้าตาเว้ย โทรศัพท์เลยกดเบอร์โทรเขาให้เบอร์โทรด้วย4 ล้านมันกี่ไร่บอก4 ไร่4 ไร่ไว้แต่เราได้โครงแต่ทางเข้าไปมันเป็นซอยเล็กๆเป็นแบบป่าแต่เราก็คิดว่าเป็นป่าไงก็ช่างเลยว่ะ ขายมันทิ้งๆเลยก็ได้ขายถูกๆเลยก็ได้นะเราคิดว่าเอ้ยแถวนึงมันได้เท่านี้17 หลัง มันได้2 แถว4 ไร่อะมันได้2 แถว ก็ได้30 กว่าหลังเดี๋ยวอย่างนั้น พรุ่งนี้ผมไปคุยด้วยเจ้าของเขาอยู่กรุงเทพเราไปเจอกันที่ไหนบอกเซ็นทรัลลาดพร้าว บ่าย 3 โมง เพราะนั้นผมก็พาซอไปดูก่อนเพราะว่าคุยกับแฮกสองคนเนี่ยผมโอเคแล้วล่ะเช้าวันที่24ที่24พอดูเที่ยวนี้แกบอกมันจะขายยากมันเป็นป่าสมัยเก่ามันเป็นป่าเลยตรงนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า ป่าหรืออะไรเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูไม่ต้องกลัวเงินล้านนึงไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่านะเนี่ยไปกรุงเทพ5 โมงเช้าออกจากโคราชไปกรุงเทพพอไปถึงสระบุรีฝนตกใหญ่เลยฝนตกแรงมากผมก็เลยโทรไปถึงบ่าย 2ละสระบุรีไม่ทันนะฝนตกแรงมากเลยผมอยู่สระบุรีเดี๋ยวนี้ฝนตกแรงจนกระทั่งคานน่ะมืดตึ๊บเลย ขอเลื่อนเป็น5 โมงเย็นไปเราคานไป พอไปถึงไอ้โค้งวังน้อย มันรถชนกัน 4-5 คันน่ะอยู่หน้าเราก็จอดลงไปดูไม่รู้รถมาจากไหนมาเสยตูดรถผมอ่ะปั้งเลยโอ้ยตายแล้วเว้ยทำไงวะรถเขากระเด็นไปนู่นรถผมกระเด็นมานี่เราลงไปดูเกือบโดนรถชนอ่ะเสร็จปุ๊บอ้าวยังไม่พอสักเดี๋ยวรถอีกคันนึงวิ่งมาชนอีกโอ้ยตายห่าแล้วตอนนี้เราก็ต้องโทรไปบอกเฮีย ไม่ได้แล้วนี่มันรถชนกันเฮียมาหาผมที่โรงพักวังน้อยนะเพราะว่ารถมันชนกันเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องลงประจำวันอะไรอะไรเอ่ยเคลียร์กันโอ้ยเฮียวันหลังก็ได้ไม่ได้ต้องวันนี้แต่ไม่ซื้อวันนี้ก็ไม่ซื้อว่ะมันไม่ดีนะรถชนกันอะไรเงี้ยก็ดีไงไอ้ซวยๆมันออกหมดแล้วนี่มันไม่กลัวอะไรมาซื้อเฮียถ้าไม่มาผมไม่ซื้อนะวันนี้เราก็บอกกันเลยเอางั้นอ่ะบอกมาเลยผมรออยู่นี่แหละ หน้าโรงพักวังน้อยนี่